สวัสดีครับผมคุณผู้ชมกันทุกๆคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHALERMWONG หรือไม่ก็ซิกมานะครับสักช่องหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับซึ่งทำไมผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าช่องนี้ คลิปนี้นะครับจะลงเป็นช่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นช่องใหม่ของเรานะครับไม่รู้ว่าในช่องหลักผมจะเปลี่ยนไปเป็น CHALERMWONG เหมือนเดิมหรือว่า ช่องนี้จะชื่อ CHALERMWONG อันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ก็อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับซึ่งผมจะทำ อยู่ทั้งหมด3ช่องนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันเร็วๆนี้2ช่องจะเป็นแจกเน็ตฟรีแล้วก็อีกช่องนึงจะเป็นช่องเกมโดยเฉพาะนะครับก็ รอติดตามก็แล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้ก็คือโอเคเริ่มจะกลับมาขยันละนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้มีทั้งหมด6ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจัน935นะครับตามด้วยดอกจัน36สี่เหลี่ยม ดอกจัน935นะครับดอกจัน36สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่10กิกนะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่2นะครับดอกจัน920สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน920สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้5กิกใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนนะครับ โอเคครับสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะครับดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมนะครับดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้5กิกนะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่4นะครับดอกจัน878นะครับตามด้วยดอกจัน3820สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน878นะครับดอกจัน3820สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่5กิกนะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่5นะครับดอกจัน840สี่เหลี่ยมนะครับดอกจัน840สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมกดรับได้ทุกเดือนนะครับผมเดือน6กดรับได้ทุกเดือนนะครับผม6ครั้ง6เดือนเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่6ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝาก ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับผมโอเคทุกคนผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือถ้าผมทำคลิป2ช่องเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ว่าผมไม่ได้ทำ2ช่องที่แบบรหัสไม่เหมือนกันเป็นรหัสที่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าสมมติถ้า รหัสเน็ตชุดนี้เนี่ยเป็นชุดหนึ่งนะครับ ลงช่องหลัก ผมจะไม่เอาชุดหนึ่งมาลงช่องสำรองต่อนะครับจะไม่อัดคลิปรหัสเก่าอีกรอบหนึ่งนะจะเป็นชุด2ลงช่องสำรองชุด3ลงช่องหลักชุด4ลงช่องสำรองอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่1ลงช่องหลัก2ลงช่องหลัก 1 ลงช่องสำรอง 2 ลงช่องสำรองไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะไม่ลงคลิปซ้ำกันนะครับ ถ้าชุดนี้ลงช่องหลักแล้ว ชุดต่อไปก็ต้องลงสำรองนะครับผมเราจะไม่ลงปะปนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ใส่ยังไม่ได้หรือได้น้อยเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ดูทั้ง 2 ช่องนะครับ เพราะว่าเราแยกกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ